สองสามต่อริบบิ้นครับ
โอเค
แล้วให้บริการ
อลังการเลยเนี่ยไขออก ไม่ไขออกไม่ได้ นั่นเองครับสภาพที่ใช้คือไม่ได้เดิม ว่าเรียบร้อยแล้วจะออกมาดูบอกว่าไม่ใช่ อ๋อมันก็ควรสอน เอาไปแล้วผิดได้
ครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนครับผม
ลอง เออต้องซับกับตู้ใหญ่ไม่งั้น มันไม่พอหรอก
ของกระเทียมเจียวนะคะ หอมแดงเจียวกระเทียม
แข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัล
แล้วก็ปั่นละเอียดเหมือนกัน นะคะ
ถ้าเป็นเหมือนของอาหารญี่ปุ่นคือฟูริคาเกะครับที่
เอาไปคั่วหรือว่าเอาไปอบแห้งนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ต้องไปอบแห้งค่ะ
มีแบบที่แบบที่ที่งานที่เสร็จไหม
ครับผมสวัสดีครับผม นายถาวรโสมนวัฒน์นะครับรองผู้ว่าการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้อำนวยการดำรงสุขวิไลนะครับวันนี้ได้นำทีมงานคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา มาออกหน่วยให้บริการ ในรูปแบบของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center นะครับ ที่วัดเสด็จนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราดำเนินการทุกๆปีนะครับโดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับสำหรับปีนี้นะครับในนามของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีก็จะออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั้งหมดสองวันนะครับ ในวันวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับถือว่าพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดในการให้บริการของทีมงานของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีของเรานะครับ
กิจกรรมมีอะไรบ้างครับท่านรอง
ภายในกิจกรรมของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับเรามีในเรื่องของการบริการซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการบริการสร้างนะครับเราก็จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทุกกลุ่มนะครับที่เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการบริการต่อยอดนวัตกรรมต่างๆเราก็มีการดำเนินการนะครับเพื่อจะให้ครบทุกกระบวนการของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ฝากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสวนพริกไทยหน่อยครับ
ครับผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลสวนพริกไทยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์และก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับ เน้นย้ำนะครับเราให้บริการท่าน สองวันนะครับฟรีทุกรายการตลอดงานครับผม
โอเคขอบคุณครับท่านรองครับ